ผลชันสูตรของนายคมออกมาแล้ว
นายเอาผลชันสูตรมาให้แบบนี้ แสดงว่าต้องมีอะไรใช่ไหม
นายคมไม่ได้ฆ่าตัวตาย
หมายความว่ายังไง
นี่คือรอยเชือกที่คอนายคม
มีอะไรผิดปกติเหรอครับ คนผูกคอตายก็ต้องมีรอยเชือกที่คอเป็นธรรมดานี่ครับ
นั่นสิครับหมอ
ถูกต้องครับ ถ้าเป็นการผูกคอตายเองจริงเนี่ย น้ำหนักจะถูกกดลงที่ที่เดียวก็คือที่คอ แต่นี่มีรอยช้ำที่เกิดจากการรัดจากทางด้านหลังด้วย
แล้วแบบนี้เราจะเชื่อใครดีครับสารวัตร
หมวดหมายความว่าไง
ก็ทนายโอฬารเป็นคนยืนยันกับเราเอง ว่าในจดหมาย คือลายมือของนายคมจริงๆ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แกอยากให้ฉันทำอะไรอีกนะ
ยี่ตุม
นายดิน มีอะไร
เป็นไรหรือเปล่า
ฉันแค่มานั่งนั่งนอนคิดอะไรนิดหน่อยอะ เพราะนายอะแหละ ก็ถ้านายเดินเข้ามาแล้วก็บอกฉันว่าอะโอเค ผลการชันสูตรออกมาแล้วว่านายคมฆ่าตัวตายจริงๆ ฉันคงไม่ต้องมานั่งคิดอะไรแบบนี้หรอก
ถ้าฉันบอกแบบนั้นกับเธอไป เธอก็จะถามฉันว่า แน่ใจเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนอย่างนายคมจะฆ่าตัวตาย
ถ้ามันเป็นรู้ดี
รู้ดิ ฉันรู้จักเธอมากกว่าเธอรู้จักตัวเองอีก
หมายความว่าไง นายจะมารู้ดีกว่าฉันได้ยังไง
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง